สวัสดีเช้าวันเสาร์ที่ 22 พฤศจิกายน 2025 ทุกท่านนะครับ และก็สวัสดี FC ช่อง modsunk channel ทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ผลฟุตบอล BYD SEAL 5 ลีก 2 ขอนแก่นยูไนเต็ดเสมอราศีสไลด์ยูไนเต็ด0-0 ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาของเยอรมันไมน์ 05 เสมอฮอฟเฟนไฮม์1-1 ผลฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศส นีสแพ้โอลิมปิกมักเซ1-5 ผลฟุตบอลลาลิก้าของสเปน บาเลนเซียชนะเลบันเต้1-0 ผลฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษ เพสตันนอตเอ็นแพ้แบล็กเบิร์นโลเวอร์1-2 ผลฟุตบอลลีกเดอฝรั่งเศส โรเดลอเวลอนเสมอดันแคก1-1 บูโลนชนะเกอร์นอฟฟูด3-1 อันเนซี่ชนะบัสเตีย1-0 ลาวันลัวแพ้ทัวร์0-1 และโป FC แพ้เลอมอง1-2 ผลฟุตบอลลีกา 2 ของเยอรมันแฮร์ธ่าเบอร์ลินชนะไอทักบาชวาย1-0 และโบคุมแพ้เดนโมเดสเดน1-2 ผลฟุตบอลเซกุนดาลีกาของสเปน ลาพามัสชนะอาบาเซนเต้2-1 ผลฟุตบอลกัลโช่ เซเรีย บี อิตาลี คาตาซาโลเสมอเปสคาร่า3-3 ผลฟุตบอลซาอุดิลีก อันคูลูสแพ้อันฮาเฮม1-2 อันอีติฮัดชนะอันลิยาด2-1 และอันอาลีชนะอันกาซิยา2-1 ผลฟุตบอลอิตาเลียนของนอร์เวย์ KFUM แพ้โบโดกิม1-2 ปิดท้ายด้วยผลฟุตบอลซูเปอร์ลีกของเดนมาร์ก ซิงเคบอกแพ้อาฮุน0-2 ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ